โอเคครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการผมนะครับ LND CastGame ผมก็วันนี้ด้วยกันกับเกม Stardew Valley นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาทำตามปกคลิปเลยนะครับ กับทำตามชื่อคลิปเลยนะ ก็จะเป็นแสเอ่อแจกอ่าตัว mod บ้านนะครับสามแบบนะครับ แล้วก็ตัวคอกม้านะครับสามแบบนะ มาดูกันนะครับว่าแต่ละคนชอบแบบไหนกันนะครับ โอเคสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแบบสำเร็จรูปก็จะแจกไว้ใต้ description เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลิงก์ตัวแจกอ่าตัว mod เอาบ้านเอาไปลงเองก็แจกไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ description นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสอนดาวน์โหลดกันเลยนะครับ โอเคสำหรับลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะครับ ถ้ากดเข้ามาแล้วก็จะอยู่หน้าประมาณหนึ่งนะ แล้วก็กดไปที่ไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับ โอเค หัวข้อที่สองแหละ โอเค ถ้าเข้ามาแล้วก็น่าจะเจอหน้านี้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกที่อ่าสามจุดไข่ปลานอนๆนี่ครับ โอเคนะ กดเลยนะ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดผิดขอโทษครับ โอเค ไม่นะ กดผิด แป๊บหนึ่งนะครับโอเคได้ละ โอเคนะครับ จะเป็นประมาณนี้แหละ จริงๆผมเปิดในหน้าเดสไซต์อ่าเดสก์ท็อปอยู่นะ มันก็เลยเจอหน้านี้นะครับ โอเค ไปที่หน้าเว็บไซต์เนาะ โอเค แล้วก็ไปที่สามจุดไข่ปลานอนๆครับ ตรงไหนเอ่ย ก็ตรงนี้แหละนะ นี่ครับ สอนดาวน์โหลดอยู่นะครับ ตอนนี้ กดดาวน์โหลดตรงครับสำหรับใครที่ไม่อยากดูต้องสอนดาวน์โหลด แล้วก็สอนติดตั้งนะ ข้ามไปดูข้างในเลยก็ได้นะครับ โอเคนะ โอเคครับ ก็ทำการเปิด zip file เลยนะ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ต้อง เราต้องทำการเข้าไปที่แอป Es File Explorer นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เราทำการหา zip file นะครับ โอเค เจอแล้วนะครับ zip file นะ ให้เราทำการกดค้างไว้ที่ zip file นะครับ เรากดเพิ่มเติมครับ แล้วกดแตกไฟล์ไปที่นะโอเคประมาณนี้นะ แล้วก็กดตกลงเลยนะครับ โอเคแล้วครับแค่นี้เป็นการแตกไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ มีสามแบบให้เลือกนะครับผู้ชมนะ เป็นบ้านสามแบบนะ แล้วก็เข้ามาสามแบบเนี่ยประมาณนี้ครับ ไปดูกันเลยนะ แบบแรกนะ เป็นหลังคาแดงครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นอ่าคอกม้าเนาะ โอเคใช่ไหมอ่ะหลังคาฟ้าครับแบบนี้ ใครที่ชอบแบบบ้านสวยๆก็แบบนี้เลยนะ ต่อไปหลังคาดำครับ ใครที่ชอบ modern modern นะครับ จิบเหมือนร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็หลังนี้เลยนะ โอเคนะ ตัวนี้มันเหมือนแบบบ้านชิลๆครับ สวยๆงามนะ ส่วนนี้ครับ บ้านเหมาะสำหรับการทำฟาร์มมากๆนะครับ ฟาร์มไข่สีฉูดฉาดผมว่าเหมาะกับบ้านหลังนี้มากเลยนะ โอเคนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เป็นคอกม้าตามปกติเลยนะครับ โอเคนะ คอกม้าแบบลง mod ให้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ โอเคสำหรับตัวสอนการติดตั้งก็ต้องใช้แอป เอ พี เค Editor นะสำหรับผมใช้นะ ผมใช้แอปนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคจะเราเข้าแอปนี้มานะสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดแอปนี้กับแอปอ่า Es File Explorer นะครับ จะแจกลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็แจกลิงก์สองแอปนี้ไว้ใต้ description นะครับ หรือใต้คลิปนะ โอเคนะครับ โอเคสำหรับส่วนต่อไปนะครับ ก็คือการสอนการติดตั้งตัว mod บ้านนะครับ กับ mod คอกนะ โอเคนะ ก็ให้เรากดอันที่สองเลยครับ select เอ พี เค from app นะครับ หลังจากที่เราเข้าแอปนี้มานะ กดอันที่สองเลยครับ โอเค ก็ให้เราทำการปัดหาตัวเกม Stardew Valley เลยครับ โอเค เราเจอตัวเกมแล้วนะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วกดไปที่ Simple Edit ครับ เดือนที่สองนั่นเองนะ แล้วก็เข้าไปที่ Asset ครับ โอเค เข้าไปที่ Content ต่อเลยนะ ต่อไปไปที่ Building ครับ โอเค ตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมหาไฟล์นี้อยู่นะครับ เนี่ย stable นะครับ ชื่อนี้นะ โอเคครับ กดไปที่ในสองนะครับ หลังจากนี้ให้เราทำการหาตัว อ่า mod ที่เราแตกไฟล์มานะครับ โอเค โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาอยู่ไหนเอ่ยนะครับ house แป๊บหนึ่งครับ ค่อนข้างหายากอยู่นะตอนนี้ โอเคเจอแล้วนะครับ farmhouse and เนี่ยครับ โอเคนะ ผมจะเลือกบ้านแบบไหนดีนะครับ ผมชอบสีฟ้า แต่จะบ้านสีดำนะครับ <laughs> โอเคนะ ผมจะบ้านสีดำแล้วกันนะ โอเคผมเลือกบ้านสีดำมาละนะครับ content building นะครับ โอเคนะ content building stable ชื่อเดียวกันนะครับ วางไฟล์ชื่อเดียวกันนะครับ วางทับไปเลยนะ โอเค ต่อไปหา house ต่อครับ หรือบ้านนั่นเองนะ อันสุดท้ายนะครับ house นะ นี่ครับ ชื่อเดียวกันวางทับเลยนะครับ แค่นี้ครับ เลือกแบบไหนก็เลือกแต่ละสีเอาเลยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ สมมติผมอยากได้บ้านแบบว่าสีแดงใช่ปะผมก็เลือกไปที่โหมด red ครับ สีแดงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ครับ สีแดงอย่างนี้นะ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็วางบ้านสีแดงทับไปเลยนะ ของไฟล์ของโฟลเดอร์สีแดงนะ แต่ผมจะเอาบ้านสีอ่าดำนะครับ ผมเลือกแล้วประมาณนี้แหละนะครับ บ้านสีดำนะ ผมก็วางทับของสีดำไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ โอเค ประมาณนี้แหละนะครับ ผมวางซ้ำไม่เฉยโอเคนะครับ โอเค ก็ทำการกดเซฟเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เซฟเสร็จแล้วก็เข้าไปเล่น ก็เล่นได้เลยแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้ เดี๋ยวก็จะทำคลิปต่อละนะครับ <laughs> สี่ทุ่มแล้วนะครับ มานี่แหละนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับ ไม่รู้ว่าคนดูจะเยอะไหมนะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็ช่วงสี่ทุ่มแล้วนะครับ คนดูน่าจะน้อยแหละนะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ เพราะว่าตรงเซฟมันจะเซฟนานมากนะครับ โอเคครับ ผมรู้สึกว่าเซฟนานมากเลยนะตรงนี้ <laughs> สำหรับใครที่บอกว่าเสียงผมแปลกๆนะครับ คือตอนนี้น้ำมูกตันจมูกอีกข้างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ โอเคนะ คือเซฟนานมากครับตอนนี้ โอเคครับ หลังจากที่เราเซฟเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการกด remove ครับ อันแรกเลยนะ ไฟล์เซฟที่ attempt เนาะ โอเคเนาะ โอเค แล้วก็ทำการกด install ครับ อันที่สองคือการติดตั้งนั่นเอง ถอนการติดตั้งเก่าออก แล้วก็ติดตั้งอันใหม่ครับ แค่นั้นแหละ โอเค ผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ โอเคนะ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูกันเลยนะ โอเค ชังฟิชนะครับ ชังเกอร์ฟิชนะ โอเค กดอนุญาตไปเลยนะครับ โอเค โอเคครับ พัฒนาโดย Consonant F นะครับ ข้ามไปเลยนะ อ่ะ ผมเข้าไปเซฟซะละ ไม่เป็นไร ถือซะว่าเร่ง speed ตัวเองนะ เข้าไปเซฟไหนเอ่ย เซฟผมเองหรือเปล่า โอเคครับ เข้ามาแล้วนะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับบ้านเลเวลสองนะครับ อันนี้คือบ้านเลเวลสองนะ จะมีหน้าตาบ้านประมาณนี้เลยนะครับ บ้านเลเวลสอง โอเคนะ ต่อไปเราไปดูบ้านเลเวลสามกันบ้างดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ บ้านเลเวลสามกับบ้านเลเวลหนึ่งเนาะ โอเคผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะ บ้านเลเวลสามเป็นยังไงนะ โอเคผมแล้วนี่คือบ้านเลเวลสามนะครับ ประมาณนี้นะ หน้าตาบ้านนะครับ โอเคต้นไม้บังนะแป๊บนึงนะ นี่ครับสำหรับหน้าตาบ้านเลเวลสามนะ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคอกม้าก็เดี๋ยวไปดูกันเลยก็ได้นะ เอาเวรกรรม อ๋อนี่ไงคอกม้า นี่ครับคอกม้าก็จะเป็นสีที่กับตรงกับบ้านที่เราลงนะครับ ก็เป็นสีดำอย่างนี้นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับบ้านแบบอื่นก็ไปลองลองดูนะครับ บ้านเลเวลแรกเป็นยังไงนะครับ โอเคนะ คลิปนี้มันน่าจะนานตรงที่มันรอดาวน์โหลดอยู่แหละ นานมากครับ โอเคครับ และนี่คือบ้านเลเวลหนึ่งนะ บ้านเลเวลหนึ่งก็จะสวยๆอย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็มานี้นะ โอเค ก็นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมนะครับ ซับแนวผมด้วย